วันนี้พาเพื่อนๆมาพบกับขนมไทยอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็จะเป็นตะโก้เผือกมันม่วงนะคะ ก็ทั้งสองอย่างเอามาบดรวมกันแบบนี้นะคะ เมื่อนึ่งเสร็จร้อนๆเลยนะคะ เมื่อนึ่งเสร็จร้อนๆเมื่อมาบดเราก็จะทำให้บดง่าย นี่ราคาคือการบดเนื้อเผือกกับมันม่วง เมื่อทำให้บดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มีเนื้อนุ่มๆเราก็จะมาใส่กับแป้ง แป้งนั้นเราก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะคะ เพื่อนๆมีน้ำ แล้วก็มีน้ำตาลอยู่ในส่วนผสมตรงนี้ เมื่อผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอานำไปกวนนะคะ นี่ก็คือการใส่น้ำนะคะ น้ำก็คือส่วนสัดส่วนตามที่เราได้กำหนดไว้นะคะ ตามสูตรที่เราได้ใส่ลงไป ก็มาตั้งไฟเลยนะคะ กวนกัน กวนกันไปเลย ก็จะได้เนื้อมันม่วงสวยๆ นี่ก็จะออกมาเป็นชิ้นๆนะคะ ที่เราเห็นเวลาที่เราทานเราก็จะได้สัมผัสกับเนื้อมันม่วง นี่ก็เริ่มข้นหนืดขึ้นมาแล้วนะคะ จะใช้ได้แล้วนะก็เป็นตะโก้เผือกมันม่วง มันม่วงน้อยนะคะ สีก็จะออกมาเป็นสีแบบนี้ มาผสมกันทั้งสองอย่างก็เข้ากันได้ดี ก็เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาหยอดใส่กับถ้วยพลาสติกใส อี พี พี นะคะ ทนความร้อน สามารถที่จะใส่ได้ นี่ความข้นหนืดนะคะ ต้องใช้ช้อนช่วย ก็ใส่ไปสักถึงขอบของถ้วยพลาสติกนะคะ จะมีขอบขีดบอกไว้เนาะนะคะ ปริมาณก็พอเหมาะกับการที่เราจะต้องไปทำหน้าตะโก้เพื่อที่จะมาเพิ่มใส่กับเนื้อตะโก้ เวลากินคู่กันนี้ อืม อร่อยเลยนะคะ ก็จะต้องใส่ไปจนหมดเลยนะคะ วันนี้คาดว่าจะได้ประมาณ ยี่สิบห้า ถ้วย ก็ลองดูนะคะ สูตรนี้น่าจะได้ ยี่สิบห้า ถ้วย ก็จะนุ่มอร่อยเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อสัมผัสของมันม่วงกับเผือก ก็จะออกมานุ่มละมุน ก็ตักไปเรื่อยๆอะค่ะ เพื่อนๆ ตักไปเรื่อยๆ การหยอดก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆ ก็ใช้ ภาชนะที่เรามีนี่แหละค่ะนะคะ ก็ถ้ามีไม่มีถ้วย อี พี พี นะคะ เราก็สามารถที่จะไปใส่อย่างอื่นก็ได้นะคะ กระทงก็ได้นะคะ กระทงใบตอง ทำออกมานะคะ ก็หยอด ตัวตะโก้ไว้รอได้เลย แต่มีอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เรากวน เสร็จใหม่ๆร้อนๆเราก็ต้องรีบมาหยอดนะคะ เพราะว่าตะโก้ก็จะจับตัว ตัวแป้ง ตัวแป้งตะโก้เนี่ยค่ะจะจับตัวเนาะ เราจะต้องรีบมาหยอดเลยนะคะ วัตถุดิบในการที่จะมาใส่ตะโก้นั้นนะคะ สามารถที่จะทำได้หลากหลายอย่างนะคะ ใช้กระทงใบตองได้นะคะ ใช้ถ้วย กระทงบราวนี่นะคะ เป็นถ้วยกระดาษ ที่ สามารถที่จะใส่ได้ นะ แล้วก็ใช้ ใบเตยก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ใบเตยก็จะหอมๆ เมื่อมาทำแล้วก็จะหอมๆ ก็จะได้เป็นกระทงเล็กๆนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมใบเตยออกมา แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่จะใส่แล้ว ถ้วยเล็กๆอะค่ะ ถ้วยเป็นถ้วย พี พี อี น้ำจิ้มนั่นก็ใส่ได้นะคะ เพื่อนๆ นะ แล้วก็มีถ้วยเนี้ยค่ะ ที่เรากำลังใส่นี่ก็คือถ้วยพลาสติก อี พี พี หรือจะไปใส่เป็นถ้วยน่ารักน่ารักนะคะ ก็สามารถที่จะ คัดสรรมาใส่ได้ เวลาที่ทำเสร็จแล้ว ถ้าเราทานเองเราก็สามารถที่จะใส่ ถ้วยขนม ถ้วยเคลือบอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ราดหน้าลงไปก็จะทำให้อร่อยขึ้น นี่ไม่ได้ทำไปขายนะคะ เพื่อนๆนี่ทำแค่ไปทำบุญ ถ้าเพื่อนๆไม่มีที่ตักหรือว่าอยากให้ รวดเร็วหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ใช้ช้อนใช้อะไรได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลย เนื้อแป้งก็จะออกมานุ่มละมุนนะคะ เนี่ยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ ไม่เข้มข้นมากนะคะ ก็จะออกมานุ่มๆ ไม่เวลา นี่ก็จะเป็นการที่จะมาเตรียมหน้าตะโก้นะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมก็จะมีกะทินะคะ มีแป้ง แป้ง ข้าวโพดนะคะ มีเกลือ มีน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ก็จะออกมารสชาติออกมามันแล้วก็เค็มนิดหน่อย เมื่อมากินกับตัวตะโก้หวานๆ ก็จะได้รสชาติที่ดี อันนี้ก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆกวนไปในทิศทางเดียวกัน กวนไม่ช้าค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะ มีฟองก็ปล่อยไปนะคะ แล้วเดี๋ยวฟองเขาก็จะหายไปเอง ตัวหน้านะคะ ถ้าเราทำแล้วนะคะ ไม่พอดีเราสามารถที่จะทำเพิ่มได้ หรือว่า เรา ทำแล้วเหลือเยอะเกินไป เราสามารถที่จะเก็บไว้ได้ นะคะ หรือว่าเราจะ เอาไปอะแดปใส่กับอย่างอื่นก็ได้นะคะกะทิ กวนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ใช้ระยะเวลาไม่นาน นะคะ เราก็จะมาเห็นความเปลี่ยนแปลงของเนื้อ กะทิอะนะคะ นี่ก็จะเริ่มข้นหนืดมาแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ ลักษณะที่กะทิใกล้จะใช้ได้นะคะ ก็จะมีข้นความข้นหนืด ขึ้นมาให้ได้เห็นนะนะคะ นะคะ ถ้าเมื่อใดที่แป้ง ที่ใช้ตะกร้อกวนลงไปแล้ว แป้งมีริ้วตะกร้อให้เราเห็นก็จะใช้ได้นะคะ นี่ก็จะ ความเข้มข้น ก็แล้วแต่นะคะ จะต้องการคนมากคนน้อยนะคะ แต่ถ้ามาใส่ กับหน้าตะโก้นะคะ ไม่ควรที่จะคนมาก นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาหยอดใส่กับ ตัว เนื้อตะโก้เลยนะคะ เนี่ยพอเราไม่ใช่คนมากนะคะ เวลาที่เราหยอดนะคะ เราก็จะออกมาสวยงาม หน้าเราก็จะเรียบนะคะ ถ้าเกิดคนมาก คนมากจริงๆ แล้วเวลาที่มาหยอดนะคะ หน้าตะโก้ก็จะไม่สวยนะคะ เพื่อนๆ ก็หยอดไปจนครบอะค่ะ วันนี้ได้ยี่สิบห้าถ้วยก็ต้องหยอดไปจนครบยี่สิบห้าถ้วยนะคะ หยอดก็พยายามหยอดนิ่งๆนะคะ ค่อยๆหยอด แล้วเราจะได้หน้าที่เรียบ สวยงาม นะคะ ค่อยๆหยอด ค่อยๆเท การทำขนมไทยเป็นการทำขนมที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนใช้การปาณีต นะ เพราะว่าทุกอย่างต้องให้ออกมาดูดีและสวยงาม นี่ก็หยอดถ้วยสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมมาตกแต่งหน้ากันเลยด้วยเผือกชิ้นเล็กๆ เพื่อความสวยงามนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะแบบนี้เลยนะคะ เราก็นำเผือกชิ้นเล็กๆมาใส่เพื่อความสวยงามแล้วจะได้มองออกว่าเป็นตะโก้ที่ ใช้เผือกนะคะ แต่พอดีไม่ได้ใส่มันม่วงลงไปด้วย วันนี้ตะโก้ของเราก็จะเป็นตะโก้เผือกมันม่วงก็ออกมาสวยงามแล้วนะคะ ตอนนี้ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ เมื่อเราเติมชิ้นเผือกลงไปก็จะดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวต่อจากนี้เรามาปิดฝากันเลยค่ะ ฝาของถ้วย อี พี พี นะคะ ถ้วย อี พี พี จะมีดีอีกหนึ่งอย่างคือมีฝานะคะเพื่อนๆ ก็จะทำให้สะดวกในการที่จะหยิบจับไปไหนไปทำบุญได้นะคะ ใส่บาตรทำบุญให้กับผู้อื่นได้ดีเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นถ้วย ของ พลาสติก อี พี พี ก็ฝาก็ปิดง่ายนะคะ กด กรึบลงไปเลยนะคะ ให้ทุกด้านลง ก็จะล็อกอยู่เข้าที่ทำให้สิ่งของในถ้วยไม่หกเลยนะคะ พอปิดฝาออกมาแล้วดูดีไหมคะเพื่อนๆ ลองดูนะคะ นี่เราใส่ เนื้อตะโก้แล้วก็หน้าตะโก้แบบเต็มเลยนะคะ พอปิดฝาออกไปเรียบติดฝาเลย เราจะทำให้น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่พอดี อันนี้คือทำไปวัดนะคะ เราก็ทำไปทำบุญ เราก็สามารถที่จะทำให้เต็มได้เลย ก็เมื่อฝาปิดลงไปแล้ว ออกมาก็ไม่ได้ดูเลอะเทอะเปื้อนมากนะคะ เมื่อ ตัวหน้าตะโก้เซ็ตตัวนะคะ เขาก็จะคงรูปนะคะ ไม่ติดอยู่ที่ฝานะคะ ก็จะทำให้ไม่ไม่เลอะเทอะเปื้อนเวลาที่เราแกะออกมารับประทานหรือว่าทำบุญนะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ การที่เราหยอดหน้าตะโก้ขณะที่ยังร้อนอยู่ก็ดีอย่างหนึ่ง เพราะว่าแป้งไม่เซ็ตตัว เมื่อปิดฝาลงไปเรียบร้อยแล้ว แป้งก็จะเซ็ตตัวพอดีนะคะเพื่อนๆ สวยงามน่ารับประทานมาก วันนี้ก็ได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ถ้วย เนี่ยค่ะ ก็หนึ่งสูตรนะคะ สำหรับการที่เราจะทำนั้นนะคะ เราสามารถที่จะ เข้ากันได้ดี ทำได้ดี นะคะ ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟจะรับประทานกันแล้วนะ เนี่ยค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้แล้ว กดฝาก็ต้องดูทุกด้านนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ ข้างใดข้างหนึ่งที่ไม่ได้ ปิดสนิทลงไป ถ้วยสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ออกมาแบบสวยงามพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ